One, two, three, come on!
สวัสดีครับนี่พาติวโจทย์คณิตศาสตร์ ONET ม.3 กันนะครับ เรื่องอัตราส่วนนะครับถ้าพร้อมแล้วก็เปิดเอกสารไปหน้าที่ 11 นะครับ ต่อไปเป็นข้อที่ 3 นะครับ โจทย์บอกว่าอัตราส่วนของเงินเดือนของแจ๋วต่อเงินเดือนพิน ต่อเงินเดือนของโต้งเป็น 4 ต่อ 2 ต่อ 7 ถ้าพินได้เงินเดือน 15,000 บาท แล้วโต้งได้เงินเดือนมากกว่าแจ๋วกี่บาท ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับ โจทย์ให้อัตราส่วนเงินเดือนของแจ๋วต่อพินต่อโต้งนะครับแจ๋ว ต่อพิน ต่อโต้งนะครับเป็นนะครับ4 ต่อ 2 ต่อ 7 นะครับ ดังนั้นถ้าต้องการหาเงินเดือนจริงนะครับ ก็กำหนดให้ x นะครับ x เป็นอัตราจำนวนเงินนะครับ แต่ละส่วนนะครับ ดังนั้นครับก็ x ไปคูณทุกตัวเลยนะครับ ก็ได้เป็น 4x นะครับต่อ 2x ต่อ 7x นะครับ ทีนี้โจทย์ให้พินได้เงินเดือนนะครับ 15,000 บาทก็จับนะครับ อันนี้ของพินนะครับพินนะครับ ได้เงินเดือนคือ 2x นะครับ ซึ่ง 2x นะครับจะเท่ากับ 15,000 บาทนะครับแต่เราก็ได้ x นะครับก็เท่ากับ 15,000 บาทนะครับ หารด้วย2ครับใช้เป็นส่วนก็แล้วกันครับส่วน 2 ซึ่งเป็นการหารนะครับ ก็ 15,000 หารด้วย2ครับ ออกมาก็ได้เป็น 7,500 นะครับ บาทนะครับ นั่นหมายความว่าแต่ละส่วนนะครับ ก็คือ 7,500 บาทนะครับ โจทย์ถามโต้งได้เงินเดือนมากกว่าแจ๋วกี่บาทนะครับ โต้งนะครับได้เงินเดือนมากกว่าแจ๋วมากกว่าคือการลบนะครับ เอามากลบน้อยนะครับ ลบแจ๋วนะครับ เนื่องจากว่าโต้ง 7x นะครับ ลบด้วยแจ๋วคือ 4x นะครับก็ลบกันก่อนนะครับ 7x ลบด้วย 4x นะครับ ซึ่งตกมาแล้วก็ได้เป็น 3x นั่นคือโต้งมากกว่าแจ๋ว 3x นะครับ ซึ่ง x ก็คือ 7,500 นะครับ ก็แทนเข้าไปเลยครับ 3 คูณด้วย 7,500 นะครับ ก็คูณเข้าไปนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น 22,000 แล้วก็ 500 นะครับ ก็ลองคูณดูนะครับ ดังนั้นคำตอบก็จะเป็นข้อที่ 1 นี้นะครับ ความจริงข้อนี้นะครับ ถ้าใครไม่ถนัดนะครับ ก็อาจจะหาเงินเดือนของโต้งก่อนก็ได้ครับ ด้วยการเอา 7 ไปคูณด้วย 7,500 นะครับ ก็ได้เป็น 52,500 แล้วก็แจ๋วนะครับ ก็ 4 ไปคูณกับ 7,500 ก็ได้เป็น 30,000 ก็ เอาตัวเลขนี้มาลบกันนะครับ ก็จะได้ 22,500 ได้เหมือนกันนะครับสำหรับครูก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในการหาคำตอบได้นะครับ หากมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถจะแอดไลน์ Open Chat เรียนหมูหมูมาคุยกับครูได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.